เส้นใหญ่
นี่สีใส่มือให้มันแล้ว
ถั่วป่น พริกป่น น้ำปลา บีบมะนาว เครื่องของเราราดเลย น้ำเยอะไป นะ หอดแรง ใส่เย็นตาโฟลงไป ใส่เยอะไหมแม่
เดี๋ยวแต่มา
โอ้ เลิศ เทียมเจียวหอมๆ ไปกินกันเลยจ้า พริกไทยใส่ลงไป ขอเพิ่มน้ำส้มอีกนิดนึง ไปชิมกันเลยจ้า น่ากินมาก เฮ้ย อลังการ เย็นตาโฟ สูตรไปทั่วทิพย์แดน มา สองเส้นไปเลย ไม่ต้องถามนะคะว่า ถามได้ค่ะ ถามได้ หมดไหมก็ถึงเย็นแล้วค่ะ ทำอลังการไป ทำทีนึงก็กินได้นาน เห็นเส้นหมี่เหลืองน่ากินมากค่ะ ก็เลยแบบ จัดเลยจังหน่อย อ๋อ น้ำลายแตก เย็นตาโฟ สูตรไปทั่วทิพย์แดนนะพี่น้อง ชิมวะ เปรี้ยว ถึงไม่ได้ใส่น้ำตาลนะเนี่ย เผ็ดเปรี้ยว หอม หมี่เหลืองแบบน่ากินมาก ถึงว่า ใครมาสั่งก๋วยเตี๋ยววันนี้หรือก๋วยจั๊บ กินแต่หมี่เหลือง ปลาหมึกหมูสับ อร่อย น้ำจิ้มสุกี้มาวันนี้นะ ลองชิมเส้นใหญ่ดิ วันนี้เส้นใหญ่ได้ยี่ห้ออื่นมานะคะ ตอนนี้ประมาณบ่าย 2ค่ะ หนึบหนึบเหมือนเดิม อร่อย ผิงใส่คะน้าใส่หมูชิ้นหมูสับ หมูยอเลือด มีเห็ด เห็ดด้วย เห็ดหูหนูขาว ตอนแรกว่าจะกินยำ ไม่มีพริก พริกปั่นหมด ใส่หอดข้างในไก่พี่น้องเอ้ย สิใส่หยังกระเด็ดตัวเนาะ มากินหยังกระแซ่ไป หอมพริกผัดมาก ที่ร้านคนก็ มิดแล้ว วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยครับ ใบมาผันห่อน เส้นมีเหลืองพี่น้อง มันหอม เริ่มอิ่มแล้ว อากาศร้อนมาก เคี้ยวโดนกระเทียม ไปแล้วค่ะ อร่อย แซ่บ I love โซเดียม สีสันมันได้จริงๆพริกร้านนี้ น้ำซอสเย็นตาโฟด้วย เส้นแบบทู่ท่นพี่น้องเอ้ย อิ่ม
รถมาแล้วเหรอ สวัสดีจ้า
แฮมแฮมอยู่นี่อยู่นี่ มานี่เลยว้ายมานี่มานี่มานี่โอ้สวัสดีค่ะ เอ้ยคักหลายสาวอุ้มเบิ้ล ย่อยแล้วกินต่อได้ อร่อย และเส้นไม่อืดด้วยนะ เส้นใหญ่ดึบๆ อันนี้เป็นยี่ห้ออะไรนะแม่ เส้นใหญ่
999
ผิงใส่คะน้าด้วย แล้วไปส่งของก่อน